นี่ให้ดูตอนเปิดผ้าปัน ปันปันของพ่อ ลืมเลยทำของกิน ไม่ได้เปิดผ้าห่มปันเลย น้ำมันเยอะ ต้องทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาดันตูดนะคะ สะบัดขึ้นมาแล้วก็มาสะบัดที่ตูดนะคะ อย่างนี้ค่ะ เปียกไหมคะ เปียกค่ะ เลอะ โอเค อันนี้ก่อน วันนี้ทำน้ำคอลลาเจนกินด้วย ถ้าไม่ใส่อะไรให้มันมีกลิ่นอ่ะ มันกินไม่ได้ มันเหม็น ก็เลยต้องดูชิลเนาะ แต่ความจริงแล้วไม่ได้เช้าแล้วเนี่ย ก็เริ่มจะสายๆนิดหน่อยแล้ว แต่วันนี้วันศุกร์ไง หรรษา ต้องรีบ ว่าง โอ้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 ทับขนม แล้วก็ เนื่องจากเราชิล <laughs> ไปไหนเราก็ชิลงั้นแหละ มันไม่มีอะไรที่จะสายหรือเช้าไปกว่านี้ ไม่ได้ตกเครื่องนะจ๊ะ งานจะเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เราจะพาไปดูอันนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราอารมณ์ดีมากๆเลย บัวมีสีเรา ว้าว บัวน้อย กำลังจะบาน และ และช่อดอกไม้ โอ้ยสวยมากนี่ มีแอบอยู่ในดงนู่นด้วยเห็นไหม นี่ แอบน้อยๆ นู่น เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า อันนี้ตัวเหี่ยว นู่นซูมเข้าไปตรง เห็นไหมแอบอยู่ในดงไม้ โอ้โอ้ยเกี่ยว แหนแหนมน้ำ เฮ้ย ความสุขเล็กๆ สดชื่นยามเช้า ชอบอะไรแบบนี้แหละ ไปทำงานแหละ
วันนี้ไปนอกพื้นที่มาทานอาหารกลางวันนอกมหาลัย แล้วก็ไปซื้อกินของหวานร้านนี้มาโอ้นานนาน นานจนหมดความประทับใจเลยแต่เป็นคนชอบให้โอกาสคน เอาไว้คราวหน้าชิวๆจะไปลองใหม่นะคะ เพราะอะไรที่เป็นของขึ้นชื่อเขายังไม่ได้กิน แต่อันเนี้ยก็พรีเมียมสุด แก้วที่เป็น signature แนะนำในเมนูเหมือนกัน อร่อยอยู่ไม่หวาน แต่แก้วอื่นเขาว่าหวานกัน อันนี้ก็เดินลงมาเพราะว่าขึ้นไปขอข้อมูลน้องอีกรอบแล้วก็ไปชุม จัดงานใหญ่ทำบุญของมหาลัย วันนี้ก็จะได้กลับบ้านไปนอนพักผ่อน เพราะว่า ไม่อยาก คิดมากละ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ คืนนี้ต้องนอนละ ยังก็ นี่อ่านไลน์ละ ฝันดีทุกคนนะคะ